สวัสดีค่ะ ชื่อเป็นหนึ่ง ธัญวรัตม์ เทพสิทธิ์นะคะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุสุนันทาค่ะ แล้วก็สิ่งที่หนึ่งมาประกวดนะคะหนึ่งต้องการที่อยากจะหาประสบการณ์ไปเรื่อยๆค่ะ เพราะหนึ่งไม่คิดที่จะหยุดฝันค่ะ เพลงที่หนึ่งชอบนะคะ เป็นแนวเพลงสไตล์ป๊อปค่ะ แล้ววันนี้หนึ่งจะมาร้องเพลงร้อยเหตุผลค่ะ
เธออาจมีร้อยเหตุผลที่เธอจะไป แต่ฉันมีเพียงเหตุผลเดียวที่ให้เธออยู่ ฟังเสียงหัวใจของฉัน แล้วเธออาจจะรู้ เหตุผลเดียวมีอยู่ก็คือรักเธอ
สุดท้ายแล้วนะคะ ก็ขอกำลังใจให้เป็นหนึ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Keep your light shining.